วันนี้จะพาไปไหนจ๊ะ
วันนี้จะไป ฮานอยค่ะ
หืม
ฮานอย
ฮานอย
ประเทศเวียดนาม
โอ้ ขึ้นเครื่องเลยเหรอ
เดินไป
<laughs> เดินไป
นั่งรถเมล์ไปแล้วมั้ง
<laughs>
เราจะพาไปขึ้นยอดเขาฟานซีปันกันค่ะ
อืม ที่เราไปตอนนั้นไปไหน
ที่เราไปนั้นเราไปเวียดนามกลางเราไปดานัง
โอดานังเนาะ
ตอนนั้นเราไปสะพานมือเราไปบานาฮิล
อันนี้เราจะไป
อันนี้เราไปเวียดนามเหนือค่ะ
เวียดนามเหนืออ๋อ ไปอะไรนะที่เขาว่าฮอยอันไม่ใช่เนาะ
เอ้ย ฮอยอันไปมาแล้วฮอยอันที่ลาว
โอ้
อันนี้ไปฮานอยค่ะ
ไปฮานอยไปเหนือ เวียดนามเหนือ
เร็วๆค่ะเหนื่อยค่ะ
<laughs> รอชมรอชม ว่าจะมีของสวยๆงามๆมาถ่ายให้ดูไหม ถ้าเจอแล้วจะถ่ายให้ดู ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วไม่รู้
ตอนนี้ ตี 5:10
ตี 5:10
เครื่องออก 6:20
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเครื่องแล้ว เราจะพาไปเที่ยวต่างประเทศ นั่งตรงไหน
เย็นมากเลยฮะ
นั่งตรงไหน
โซน3เบอร์18
เจอของสวยๆงามเราจะถ่ายมาให้ชมให้ดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ นี่ของสวยๆงามๆ <laughs>
ต้องให้พี่ติ๊กเข้าก่อนพี่ติ๊กอยู่
สวยงามจัง
ทะเลหมอก
เห็นข้ามทะเลหมอกแล้วข้ามเขาแล้ว
ทะเลหมอก
ถึงแล้วจ้า สนามบิน เวียดนามเหนือ ไปขึ้นรถบัสกัน เพราะว่ามีรถบัสมารับ เดินเป็นคนสุดท้ายเลยเนี่ย <laughs> รถบัสสองคันทริปนี้ประมาณ คันละ30คน 2 คันก็60อากาศก็ไม่หนาวนะ นี่นะ อากาศพอดี เวียดนามเหนือนะ ตอนนี้กำลังนั่งรถไปไหนเนี่ย
น้องไปน้องที่ซาปา
โอ้ซาปา เมื่อเช้าลงสนามบินที่ไหน
ฮานอย
ไม่ใช่
ฮานอยสนามบินที่ฮานอย
ใช่เหรอ
อ้าว มาเหนือไม่สนามบินฮานอยจะไปดานังได้ไง
นั่งรถบัส หลับสนิทกันหมด มาถึงก็มาเจอ
อร่อยอร่อยใช้ได้อร่อย
เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมบ้านเราเรียกก๋วยเตี๋ยว
ใช่ก๋วยเตี๋ยวใช่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เรียกเฝอ
แต่ที่นี่เขาเรียก เฝอ <laughs> นี่
ว่า อันนั้นพริกไทย แล้วก็มะนาว
กินเฝอด้วยกัน ขึ้นเครื่องมาตั้งใจมากินเฝอ <laughs>
ลองชิมดูก่อน
เนี่ยปรุงก็อร่อยแล้ว
ก็อร่อยแล้วนะ
เออ
เราว่าอร่อย
เนี่ย
เราอยากได้น้ำปลา
เหรอ
ไม่ปรุงก็อร่อยแล้ว
นะเราชิมแล้วว่าอร่อย
เคยกินปรุงเปรี้ยวๆแล้วมัน
มันเหมือนแกงจืดอะนะเหมือนแกงจืด แต่เนื้อเดี๋ยวต้องลองชิมใหม่ เขาบอกละลายในปาก
ใช่
เรานึก
ละลายปากจริง
เหรอ
ไม่นี่มันไก่เนื้อเนื้ออะไรในปาก
ไก่ ไม่เรานึกว่าไก่เขาจะมาเป็นน่อง หรืออะไรอย่างนี้เออเขาหั่นมาแล้ว
อ๋อนี่เขาหั่นมาแล้ว
เหมือนก็เตี๋ยวไก่บ้านเราเป็นน่องเป็นปีก
อือหือร้อย อร่อยอร่อย ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
มาแล้วเนื้อ อ๋อฝั่งนู้นด้วย
กินเสร็จก็ต้องไปเที่ยวต่อ
เดี๋ยวแม่จะชิมก่อน
เมื่อก่อนนะชอบกินมากเลยนะเนื้อน่ะ
เหรอ
เออ พอละแล้วก็แล้วแต่กินก็กินด้วยกันได้
แต่เราว่าไก่อร่อยกว่าว่ะ
อืม
รสชาติไก่อร่อย
มันไม่เค็มอ่ะมีน้ำปลาไหม น้ำปลาเลยค่ะ
นะเขาจะทานแค่เครื่องปรุงข้างหน้าเอง
แล้ว
จะไม่เหมือนบ้านเรานะพริกป่น
จืดมากเลยอ่ะ
อืม
น้ำส้มนู่นนี่นั่น
น้ำอะไร
น้ำผลไม้น้ำสับปะรด
เลยกระป๋องเท่าไหร่
15,000
15,000
15,000 ดอง
ถ้าเป็นเงินไทยเท่าไหร่
เป็นเงินไทยก็มัน
15 บาท
600 ดองมัน1 บาท
เลยก็ประมาณป๋องละ15 บาทป่ะ
ประมาณนั้นแหละ
เออนะ
15,000
15,000
10,000มัน600อะไรวะแสน
<laughs> โอ้มีภาพสวยๆงามๆด้วยนี่ <laughs> บ้องกัญชาก็มีนี่ <laughs> สวยสวยสวย สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว
เรียกผมด้วยนะเรียกผมด้วยนะ พี่มันแรงมันแรง ปื้นเดียวพอแล้วมันแรงเดี๋ยวเมามันแรงมันแรง ของมันแรง
เป็นไง
เมาแล้ว
มันแรงมากครับ มันแรงมากครับ
บอกผมเฮ้ยเนี่ยจ่ายมา2,000ไม่เอาคู่ละ500ผมว่าอ้าวพี่แสดงว่าพี่ไม่ได้ฟังบนรถแน่นอนตอนผมอธิบายนะครับ ก็ฟังดีๆนะครับตัว K แทน0 3ตัว นะครับ ถ้าเขาเขียน 10K คือเท่าไหร่ครับ 10K ไม่ใช่แสนสิ 10K คือเท่าไหร่ 10,000
กับข้าวเวียดนาม ไม่รู้จักหรอก
ขออนุญาตนะครับพี่ปลามาแล้วฮะปลามา
ว่ามี เมนูอะไร
อันนี้ปลามาแล้ว ตัวนี้ลงไม่ได้ไม่ต้องลงกันแล้วกันเนาะให้เขาอื่นเนาะ ลงไม่ได้เนี่ย
นี่ ปลาก็มีด้วย ปลานิลเหมือนบ้านเราป่ะ
เหมือนเลย
<laughs> อืม กินปลาก่อน ปลานิลด้วย อืม อร่อย
อันนี้นะ โอเค
หอมขิง
อาหารครบแล้วนะครับค่อยๆทาน
อร่อยปะ
นะ
ฮะ
กินได้
อืม
กลาง
ค่อยทานนะครับผมไม่รีบนะครับ ฝากดูแลสมาชิกด้วยนะฮะจากครอบครัว
ไกด์เขาบริการดีดี อืม
ค่อยๆทานนะครับ
อืมน้ำซุป
ไก่เบตง อร่อยทุกจานเลยที่นู่นอ่ะ
อืม น้ำซุปก็อร่อยนะ
ทุกจานเลย
ผัดเต้าหู้ก็อร่อยนะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
ไม่เคยกิน จะไม่กิน เปรี้ยวๆหวานๆเห็นบอกว่าจะอร่อยอร่อย
ของหวานก็มี กล้วย อืม อร่อยไหมพี่ <laughs> พยักแต่หัวไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ <laughs> หิวเนาะอืม
นะครับ มีหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านตาว่านนะครับตาว่านจริงๆแล้วเขาพูดเพี้ยนนะครับ
เขายังสวยเลย
โดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็น
เขาทำนาบนเขาใช่ปะ
ภาษาไทยนี่แหละนะครับ ก็คือตะวันนะครับ หมู่บ้านตะวัน
ยังสวยเลย
ทิศตะวันนะครับทิศตะวันก็คือนะครับ จะสั้นเนาะนะครับทิศตะวัน
เขาทำ ปีหนึ่งมีกี่ครั้งสามสี่ครั้งเนี่ย
โอ้สวยสวยสวย
นาปี ไม่ใช่นาปี
ตะวาน นะครับ นั่นคือหมู่บ้านของคนเย้าและคนไทยด้วย นะครับพรุ่งนี้พวกเราจะไปเที่ยว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ดูสิ
หมู่บ้าน ชื่อว่าหมู่บ้านกัดกัด อ่ะ ลืม <laughs> ผมลืมขอโทษด้วยครับวันนี้เก็บทันแล้วครับวันนี้
ทำนาบนเขา แถว
ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับ
แถวบ้านเรามีเปล่า
วันนี้
แถวเหนือเนาะ
นะครับผม วันนี้เลยครับวันนี้ เดี๋ยวพวกเราจะไปSilver Waterfall นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ไปหมู่บ้านกัดกัด กัดกัดนี้เป็นหมู่บ้านของคนม้งหมู่บ้านที่สวยงามนะครับชื่อว่ากัดกัดนะครับก็คือมี หลายแบบหลายอย่างนะครับที่อธิบายว่าทำไมถึงเรียกกัดกัดได้ใช้นะครับ
ดูสะพาน สูงสุดในเวียดนาม
จะได้ใช้ สิ้นปีนี้นะครับสิ้นปีนี้จะได้ใช้นะครับเขาเริ่ม
สะพานยังไม่ได้ใช้นะ
สร้างสะพานนี้นะครับก่อนโควิดนะครับก่อนโควิดจนถึง ปัจจุบันนี้นะครับก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้จะได้ใช้ นะครับสะพานนี้ นะครับมันรวมกับ โรงงานที่ใหญ่นะครับโรงงานที่มีทั้งสนามบินด้วยทางด่วนด้วย แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงเนี่ยนะครับจากสนามบินนะครับ
อย่างสวยเลย
จะ มีทางด่วนนะครับเชื่อมต่อไปถึงซาปาเลยนะครับไปถึงซาปานะครับสะพานนี้มันอยู่ ในโครงการใหญ่นั้นนะครับ เดี๋ยวอีกสัก ไม่กี่ปีนะครับ ก็จะได้ใช้
ขึ้นรถบนเขามาจะพาไปเที่ยวไหนเนี่ย จะพาไปดูอะไร
นู่นดูข้างบน โอ้ตายแล้วเย็นว่ะ
<laughs> เออเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย โอ้ อย่างหนาวเลยเนี่ยเนาะ นู่นยอดยาหยี ถอดแมสหน่อยดิ ยอดยาหยีถอดแมสหน่อยดิ ต้องใส่แล้วเวียดนามเขาไม่ใส่กันแล้วไปข้ามเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายภาพสวยๆงามๆให้ท่านชม โอ้โหน้ำตกอย่างสวยงามเลย นู่น น้ำตกเนาะ
ยืนข้างบนได้ยืนข้างบนได้
น้ำตกตรงปลายเขาเลยนะสวยเลย
เอามาครับ
เอออยู่สูงมากเลย
เธอหลังหน่อยนะ
นี่ทริปเที่ยว
ยืนเรียงเลยยืนเรียงเลยข้างไหนสายย่ออยู่หน้านะ สายย่ออยู่หน้านะ ตรงนี้มาลูก
นี่แม่ยอดยาหยีเข้าไปแล้ว
มาต่อมาแล้ว เอาสายย่ออยู่หน้า ยืนที่กันหน่อยพี่ที่กันหน่อย
นี่ถ่ายรูปร่วมกัน
เอาว่า มองกล้องนะครับ
เห็นน้ำตกกันไหม
พี่โอ๋ชี้หน่อย โอเคมาพร้อมครับพร้อม
ถ่ายรูปให้แม่ยอดยาหยีกัน
ไปกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ
ดีแล้วพี่เพราะว่าพี่เก็บแรงไว้เจอพรุ่งนี้ดีกว่า เกี่ยวไหม
สวยงามพระราม8มีภาพที่สวยงามมาให้ชมอีกแล้ว นักท่องเที่ยว ตลาดบ้านๆอยู่ข้างน้ำตก น้ำตกด้วย ฮัลโหลไทยแลนด์ปูนปูน
Hello from Deutschland. <laughs>
<laughs> ได้เพื่อนเป็นคนฝรั่งด้วยนี่ มากับแฟนแฟนสวย จังซี่จังซี่จังซี่ <laughs> นี่ อยู่ประเทศไหน
Hmm?
อยู่ที่ไหนประเทศไหน สวีเดน
70?
<laughs>
30. <laughs>
ของแท้เลยเนี่ย นี่อีกอันหนึ่ง
แล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวไปแล้ว นะครับถ้าจะสวยๆเลยนะครับต้องเป็นช่วงปลายกันยา นะจะเห็นรวงข้าวสีทองเนาะแต่บางที ฝนตกนะครับเรา ส่วนใหญ่แล้ว 99% ไม่ค่อยชอบเที่ยวหน้าฝน นะครับมาแล้วก็เฉอะแฉะนะฮะส่วนใหญ่จะเที่ยวหน้าหนาวและหน้าร้อนนะครับฉะนั้นเรายังมีนะฮะ
เที่ยวหมู่บ้านกัดกัดกัน
เรามาเที่ยวเมืองไทยนะเราเจอคนไทย
<laughs>
คนไทยลงไปคนไทยสวนมา
แต่มุมสวย
อยากถ่ายรูปตรงนี้กลางถนนเนี่ยตรงซุ้มไม้เนี่ย กล้องพ่อ
ไปเดินไปเดินไปดิ เสื้อผ้ามีแต่สวยๆนะ
เดินถอยหลังระวังล้ม ระวังล้ม ยืนถ่ายพี่จะเดินถอย เอาไปครับไปครับ
เวียดนามมีอะไรสวยๆให้ดู
หน้าหมู่บ้านแล้วไป นี่ดีกว่านี่ดีกว่า นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
นี่
ตัวจริงของจริง
เหมือนเดินลงเขาเลยใช่ป่ะ ฮะ
สวยจัง
มุมน่ารักน่ารักมุมสวยๆก็ยังมีให้ดูให้ชม
สวยหมื่นดอง
อะไรนะ
หมื่นดองหมื่นดอง โอเค
แปลว่าอะไรเหมือนห้อง
หมื่นดองค่ะถ่ายรูป
อ๋อ
ถ่ายรูปได้ไหม
อืม
ถ่าย
ได้
สวยงามพระราม8เลยเนี่ย ดูชมบรรยากาศจุดสูงสุดจุดถ่ายชมวิวหมู่บ้านกัดกัด สวยงามพระราม8จริงๆ
คุณโนมคุณโนมยิ้มหน่อย ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินแหละ อยู่บนเขาเลยเนาะ ดูดิ เวียดนามเหนือเนาะอีเนาะ เวียดนามเหนือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ถ้าบ้านเราก็เป็นเชียงรายอ่ะ สวยงามจังเลย อันนี้กี่โมงเนี่ย5 โมงมืดแล้ว นี่ เป็นภาพสวยๆ เขาเรียกอะไรเป็นแก้วน้ำหรือเปล่า เนาะ แก้วชาหรือเปล่าไม่รู้ คืนนี้นอนนี่นะจ๊ะ นี่ สวยเตียงคู่เนาะ เตียงคู่ มีน้ำให้2 ขวดนี่
นอนอยากได้เตียงเดี่ยวเดี๋ยว นอน2 คนเป็นถุง
อันนี้ ฟรีใช่ไหม
ฮะ
ฟรี อันนี้ล่ะของเสีย
ของเสียเนี่ยของเสีย
อันนี้ของเสีย
ของเสียเงิน
ของเสียเงิน <laughs> นี่ ห้องเขาก็สวยนะ
อุ้ยมีน้ำอะไร
เบียร์